ดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆ สบายดีไหมคะ วันนี้พี่พัดขอนำเสนอเมนูไข่ลูกนะคะ ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี จากปราจีนบุรีเจ้า ที่ส่งไข่ลูกมาให้พี่พัด ไข่ลูกที่เห็นนี่เป็นระยะสองค่ะ ปกติพี่พัดก็จะกินเสียงอะไรคะ ปกติพี่พัดก็จะกินเป็นระยะสามนะคะ ระยะเผาขนค่ะ อุ้ย กำลังนี่ก็กำลังดีนะคะ ระยะสอง อร่อยมากเลยค่ะ ไม่มีเน่าไม่มีเสียเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โอ้โห น้ำกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ต้องกินกับผักแพรวเจ้า เนี่ย ลูกกำลังดีเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ พี่พัดขอตัวไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ